มะตูมน้อมรับผิดอัดคลิปขอโทษหลังพลั้งปากพูดความสัมพันธ์กัมจีน่า พิธีกรดังดีเจมะตูมเตชินได้เปิดใจผ่านคลิปถึงประเด็นดราม่าที่เจ้าตัวพลั้งปากพูดถึงคู่จิ้นละครดวงใจเทวพรหมเรื่องละอองจันทร์อย่างกัมธนาวุฒิและจีน่าจนทำให้แฟนคลับบางส่วนเข้าใจผิดจนกลายเป็นดราม่าบนโลกโซเชียลโดยดีเจมะตูมได้เปิดใจขอโทษทั้งแฟนๆและกัมจีน่าที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นน้องๆไม่ได้คบกันเราไม่ได้รู้เรื่องส่วนตัวเขาแต่ feel เมื่อวานในงานเคมีของเขารู้สึกว่าแบบนั้น feel กระเทยก็มโนเลยพูดให้มันเห็นภาพถ้าจะมีอะไรผิดพลาดก็คือเราที่มามโนและเล่าเรื่องของมะตูมอาจจะไม่ชัดเจนอันนี้ขอโทษด้วยเป็นความผิดของเราเองไม่ได้โทษใครแล้วก็น้อมรับครับค่ะก็เป็นอันว่าดีเจมะตูมก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะอาจจะพลั้งปากไปนิดนึงแต่เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นการมโนไปนั่นเองค่ะสำหรับแฟนคลับที่ยังค้างคาใจกันก็คงจะหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าดีเจมะตูมก็ออกมายอมรับผิดแล้วก็ให้อภัยกันนะคะเพราะว่าทุกคนมีการพลาดพลั้งได้อาจจะพูดไวไปนิดแต่เมื่อรู้ตัวและออกมาขอโทษแล้วก็ควรจะให้อภัยกันค่ะรอติดตามผลงานของพวกเขากันต่อไปนะคะ